หน้าโดดนะครับผม ผมบอกเลยว่ากูลากทั้งแบบนะครับ
เอ้า มันมีคนมาตรงนี้ด้วยว่ะ
หนุ่มๆเข้าแล้วสาม สองเนี่ยแม็กถอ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 ยหลบ
เอ
เออหือขึ้นรัว
อ ขึ้นมาคืบหนึ่ง
โอ้โหรัว
ๆหือขึ้น
เอายังเหลืออยู่
บอก ผมบอกเลยให้มันมันกัดไม่ครบไงมันใหญ่เกินไงนี่ไงเป็นไงล่ะครับชุดนี้ภูมิใจเสนอ
ๆโอ้โห รัว
เออถึงตาถึงตาเทศบาลอย่างผมเทศบาลอย่างผม
เก็บดิ
โอ้ยได้ชุดอย่างนี้สักสิบชุดติ้ดติดกันนะ
ก็เป็นอย่างนี
เอาไป ผมเชื่อว่าต้องมีอีก คอยดูนะ
เทศบาลอย่างผมเป็นอย่างนี
ฮึบฮึบฮึบฟูฟู
้
โอ้ขึ้นมาเมื่อกี้สิบสี่เปอร์โอ้แม่เจ้า
เย็ดเค
อ่าเก็บให้หมดดิ ของแพงนะ
อ่าครับครับ
มาใหม่มาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้เมื่อกี้ junior ได้อัดคลิปปะ
ไม่ทันหรอกมั้ง
เดี๋ยวมาเอาที่ผมก็ได้ผมมาถ่ายทัน
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ถ่ายทันนะเอา
ทันตั้งแต่ลุงยังไม่ได้ลากมา
เออโอเคเลยเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้ภูมิใจเสนอเลยครับ
junior จะอัดไฟล์ไว้ให้
<laughs>
เออขำขำแล้วก็ตบเลย
อ่ะมึงตบกูอ่ะ
อันนี้ชุด อันนี้ชุดเล็กอันนี้ชุดเล็ก โอ้ชุดเมื่อกี้แม่งภูมิใจเสนอว่ะยอมรับเลย
เออ โอ้ย โอ้ยภูมิใจมาก
ไม่ที่ด้านนี้ไม่ใช่ตัวเองเก่งด้วยนายแม่งตาย
ขโมยชุดเขา ใช่ไหม
แล้วก็คือ
เขาปั้นมาก็เขาปั้นมาอย่างดีครับ อ่าเลยครับ
<laughs> ความอย่างนี้อ่าเสร็จโจเสร็จโจเลย
สุดจน อ่าแล้วทุกคนยิ้มหน่อย
ความอย่างนี้ผมก็เอาสิ
เฮ
มาแล้วครับอันนี้ชุดกลางๆอันนี้มากลางๆ
้
ยิ้มดีครับ
ไม่ใหญ่มาก
เออเรื่องอีโมนี่ผมยังไม่ได้เรียนเลยเนี่ยอีโม
มาแล้วมาแล้วกำลังเข้าสามสองหนึ่ง
เอาละมามามา
ถึงแล้วเย่เย่
โอ้โหให้สวยงาม
เออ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 เวนโอเคมาแล้วเยี่ยมครับอ้าวมาชุดหนึ่งชุดหลังมาแล้วชุดหลังชุดหลัง
อ้าวแม็กนี่แม็กลากลากไก่มาวะเนี่ย
เออ
แบงค์นี่ลากไก่มาใช่ไหม
ไอ้ข้างบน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 
เอ้ยข้างบน
โอ้
เออ
งานเข้า
no
แหลมไปได้ไงวะเฮ้ย
โอ้ไม่ไม่ข้างบนข้างบน
โอ้ no โอ้ no
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้ no
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเฮ้ย
ข้างล่างข้างล่างเกิดงานเข้า
ข้างล่างจะมาข้างบน โอ้ no
เอาเอาฮิวครับฮิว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 
โอ้ no
โอ้จะมีผู้รอดชีวิตไหมใครตายไหมไม่มีครับโอ้พลาดดีครับ
โอ้ no
ไอ้นิวโอลิโอลิโอลิเทศบาลมาเก็บของ
เทศบาลอย่างผมก็เป็นอย่างนี้
ใต้กระไดอ่ะเออ
ให้มันได้อย่างงี้สิ
ไปแล้วไปแล้ว ก็ทำได้คือ
เออแนวปั้นเด็กเก็บของ
จะมีโอกาสได้ชุดใหญ่ๆแบบเมื่อกี้ไหมวะ
เฮ้ยขอสวยๆนะลุง
ได้เลยพยายามจะพยายาม
ผมได้ยินเสียงคนบ้านฝนตก
บ้านผมเองเลย
เฮ้ยเขาเลิกตกกันแล้วบ้านผมเลิกตกแล้ว
โคตรดัง
อาร์ตอาร์ต อาร์ต
ผมได้ยินเสียงกบ เออเออ
คังคกเว้ย ฟังกันสบายหูเชียว
junior ร้องทำไมวะน่ะ
แต่ไม่ใช่ผม
เสียงสูงเลย
สภาพเสียงตอนผมนอนเป็นไงวะไม่รู้ดิ สรุปเดี๋ยวเก็บ
จะตายก็
โอ้
ครับ
โห ว้าว
จะตายก็จะไอออกไอออกอาเชอร์นี่แหละไม่ได้ตายเพราะไอออกนี่นะ ยิงกูแม่งอย่างกับเป้านิ่งเลย
โคตรแรงอะโคตรแรงอะ
มันยิงแล้วมันสะดุดเว้ยมันไม่ใช่แบบมันยิงแล้วไม่ไม่ทำให้ค่ายิงแรงนะมันทำให้เราสะดุดชะงักอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็จะโดนไอ้พวกที่เหลือลอยไงอู้
แล้วพอเราชะงัก
เหมือนส
หู
เออแล้วพอพอเราชะงักแล้วมันก็เลยเหมือนมีใครมาขัดจังหวะมันอ่ะแล้วมันก็จะเงิบมามานี่อ่ะมานี่
ตันอะ
กุ๊ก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 อ้าวอ้าวใครวิ่งใครวิ่ง เมดกู
เอ้ยกดผิด
เววิกูหายประกาศหาวิฟาด
โอ้โห
โปรดป้าโปรดป้าขณะนี้วิฟาดหาย
อย่าเพิ่งลากมาอย่าเพิ่งลากมา
ใครก็ได้ช่วยเอาธนูมาไหลตัวนักธนูมันที
พี่ชอบ
โปรดทราบ
วิสากำลังจำ
โปรดทราบตอนนี้วิสาหายนะโปรดทราบ
แล้วผมวนรอบต้นไม้อยู่
โอเคช่วยละมีคนช่วยละโอ้โหวิฟาดกูกลับมาแล้วเย่เย่โคตรดีจะเลยน้ำตาจะไหล โอเคโอเคเข้าบ้านแล้วเข้าบ้าน
เดี๋ยวหาจุดนั่ง
ใครเขาวิ่งขึ้นบ้านมาวะเนี่ย
ไม่เอาอีกนะไม่ทำอีกนะไม่ไม่เอานะ
เอาวิงออกไปแล้ว
วิชาหาย สุดยอดจริง
อ๋อ ขอพักกินอะไรแป๊บนึงนะ
กินแรงเพื่อนว่ะดูดิ
เออกินแรงเพื่อนว่ะ
ใครวะ
นั่นน่ะดิใครวะ
<laughs> ใครวะ
ๆไข่วะ
ไม่มี
ไม่ดีนะ
นั่น
ใครมาเปิดวาร์ปด้านบน
เด็ดเก้ได้ธนูลมอ่ะเอ้ยธนูวิเออลมถูกแล้วแอโรออฟมือ
เออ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 ได้เว้ยได้เว้ยชุดนี้ได้เว้ย
เฮ้ย
ชุดนี้ไว้เว้ยเตรียมอัดเตรียมอัดชุดนี้มาเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาจริง
ชุดนี้มาเว้ย
ชุดนี้มาว่ะเตรียมอัดเตรียมอัด
จริงจริงจริงชุดนี้มาดูดูดูจาก stream ดิดูจาก stream ก่อนโอ้โหกูแดงแล้วแดงแดงแดง
แดงแล้ว
ไม่ โอ้โห นี่ก็ใส่เอฟเฟกต์ซ้อมมือกันไม่ยั้งเลยเชียว
โอเคมามาได้เว้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ว่ะได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้อันนี้เต็มสิบเอาไปแปดก่อนอันนี้
เตรียมตัวนะฮะตอนนี้
เอาไปแปดก่อนเลยนะ
ไม่ไม่เท่าเมื่อกี้แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคเตรียมนะเดี๋ยวยัง มาโอ้โหแม่งผมทบมาเรื่อยเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเรียกกองหนุน
เฮ้ยผมเยอะ
สะดุดทีมีล้ม
เอออย่ามีไอ archer นั่นไงกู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 เออ
ล้มราคาให้อะ ล้มหรือยังฮะ
เฮ้ยเฮ้ยผมไปเอา
โอ้โห
เออลุงล้ม
ไอ archer ตัวเมื่อกี้จริงๆอ่ะ
ลุงล้ม
เฮ้ยแต่ถ้ามีเลดิกไม่ล้มนะเว้ยเมื่อกี้
หนึ่งตัว
ไม่ยอม
ร้องเพลง
ประมาณ เกือบยี่สิบอ่ะนะ
สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าโอ้โห
โอ้โห
เอสเค
มาโคตรเยอะแม่งเออ
โอ้ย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 ตันตันโอ้โหไอ้ธนูบ้า
มาทีเจ็บเลยอะมามาวิ่งมาวิ่งมาโอ้เทศเทศบาลอย่างผมก็
ลุงเฮลมี เอ้า กูลงทำไมเนี่ย
มายังเป้มายัง
มาแล้วมาแล้วโอเคมาแล้วมาแล้วโอเค ไปต่อไปต่อไป เตรียมนะเตรียม
แต่พูดเลยชุบทีมีใบ
โอ้โหลุง
โอ
แล้วผมอ้อมไปนู่นทำไมวะน่ะ
เค
มามาสามสองหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว เออ ยังยังยังเดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวนับก่อนยังยัง
สาม
นะครับกล้องพร้อมนะครับทุกอย่างพร้อมมาสองขบวนลากไปสองขบวนนั่นแหละหนึ่งช่วยกันแชร์แชร์สามสองเข้าแล้ว
อ้าว ลุงคนละครึ่ง ลุงคนละครึ่ง
เข้าแล้ว
โอ้โห สวยงามมาก
โอ้
จะเยังฉันก็เป็น
อู้อู้กูจะตายกูสตันกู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 เงื่อไหมไม่ไม่ไม่กูสู้เว้ยเอ้ย
โอ้โห
เออมันขึ้นบ้านเฮ้ย
เอ้ยขึ้นบ้านเลยเฮ้ยวิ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 โอ้โอ้กระเด็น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 
ศาสตร์ไม่ศาสตร์ ยังเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่
เอาตายเอา
กระเด็นไหมใครตายใครใครใคร
ผมผมผม
เออ อ้าว
เอาตายเลยเอา
ใคร
ดานอย่างผมก็ตายอย่างนี้
อ่าคลิปนี้ขอไว้อะไรเพื่อนมิวด้วยนะครับผมนะครับ
นิวนิวนิวระวังเหลือตัวหนึ่ง
เพื่อนนี้
ไม่ต้อง
ขออนุญาต
ตีเองล้มเอง
ขออนุญาตไว้อะไรเพื่อนมิวนิดนึงนะครับผมนะครับ
เทศบาลอย่างผมก็เป็นอย่างนี้
เพื่อนนิวด้วยนะ
เออ
เพื่อนมิวใจร้อนไปนิดนึงนะครับ
ลุงบัฟหน่อย
<laughs> เอาไว้อะไรสิบวิ
เทศบาลอย่างผมก็เก็บอย่างนี้
กลับ ไปต่อไปต่อเอาใหม่เอาใหม่
ลงไปเลยแอดไอแอดแอดแอดมานี่ก่อนแอด
อะไร
แอดแอดแอด
ฟังไม่เป็นไร
อะไรอะไร
แอด
ตอนนี้มี
เทศบาล
ไปสบาย
โอ้โหสมชื่อผมเลยเดี๋ยวชื่อหมดเลยเนี่ยเทศบาล
เกลียด archer ว่ะลุงลุงฆ่า archer กัน
เอามา เออผมก็ โอ้ยไม่ไหวว่ะยอม
เมื่อกี้ผมเกิดล้มอ่ะ
ผมล้มเพราะมันนั่นแหละแม่งลากมาอย่างสวยท่านถึงบ้านนี่คือหล่อเลยอ่ะ แม่งประดุดยอดหญ้าแผล
ล้มเลย
มานี่เลยมานี่มานี่หมด
หลังกัน
ประเด็นไอ archer เฉยๆไม่เท่าไหร่แม่งวางกับดักไว้แล้วติดแท็บมาเดินไม่โคเองไง
เหมือนผมเลย ผมกดนี่ผมนี่กดยารัวๆเลย
เอาจริงอะถ้าเกิดผมอัดเนี่ยผมจะไม่มีที่ให้ render คลิปเลยเนี่ย
อ๋อ เทราไบต์
เออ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 หลบนะหลบนะหันไม่หลบมึงเงิบนะกูบอกให้เออเงิบผมมันหน้า
หนึ่งเทราไบต์ได้หายไปแล้ว
กำลังมาแล้วฮะท่านผู้ชมฮะกำลังมาแล้ว
กำลังมาแล้วนะครับชุดนี้เป็นชุดเบาๆนะครับเข้าแล้วครับพี่น้องครับ โอเคครับถึงแล้วครับถึงถึง
ตุ้ม
ถึงโอเคครับเยี่ยม
โอ้โหจ็อบผมนี่อัพเลยครับ
เว้ยผมก็อัพเว้ย
โอเคครับ อันนี้เป็นการลาก monster นะครับแบบ
นี่เนี่ยสายนกเนี่ยสายนก แล้วอีโมล้อเลียนแม่งเลย
<laughs>
Archer บ้า
อ่าอีโม
เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับวันนี้ครับออกนะครับวันนี้
ออกออกเลือดออกเลยแหละ
<laughs> โดนยิงนะออกออกออก
<laughs> ล้มมาเลยล้ม
แบบนี้ถ้าไม่มี archer เนี่ยมันจะเป็นแบบที่สนุกมากเลยนะ
ปั๊มสนุกใช่ไหมมิวเตรียมฮิวมิว
กรรม
มิวเตรียมฮิว
มากลับมาที่เดิม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กลับมาตรงนี
แม็กแม็กวิ่งกลับ
้
เอาเฮีย
มาแม็ก
อ้า
โดนดีด
Happy birthday to you ตายไหมไม่
ชูอยู่
เฮ้ยมันล็อกเก็บของ
ตายเว้ย
แม่งล็อกเก็บของเว้ยผมจะพูดให้ ไอ้สัตว์มันเก็บไม่ได้เท่ากูโอ้ย
เฮ้ย
แต่ตัวหนึ่งผมรู้เป็น
เฮ้ย ความความว่องไวเป็นของปีศาจด้วยใช่ป่าวะ
ไอ้เหี้ยอะไรตัวเนี้ย
เคลลี่เคลลี่เคลลี่แตกไหมไม่แตกแตกไม่โอเคเยี่ยม
จะแตกหรือไม่
ดูดู ดูไลน์
ไม่แตกไม่แตก มาแล้วมาอีกแล้วชุดเล็กวันนี้มาชุดเล็ก
อ๋อมันจะมาดู
ดูได้ยืนดูตรงนั้นดีๆนะจ๊ะน้องจ๋า
ดูไปดูมาเก็บของนะวาร์ปหนี
เออมันจะล็อกเก็บของไงผมเก็บทันนะเมื่อกี้
เฮ้ยแม็กหลบแม็กหลบแม็กอย่าขวางหน้าอย่าตัดหน้าอย่าตัดหน้าเบ๊อย่าตัดหน้าเบ๊
เพราะว่าล้ม แล้วเจอ archer เตรียม
วิดพื้นก่อนวิดพื้นสิบที่ปฏิบัติ
โอ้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 
อืมโอเคได้เว้ยกูเรียนพิกแซกมาเว้ยนี่เป็นไง
เออ junior junior ทำเสียงเงี้ยไปคุยกับหมานั่นนะหมาเน่านะ
โอ้
หมาเราแม่งร้องอย่างนี้
โอ้แล้วเกิดทำบ้าอะไรวะนักธนูมึงมึงมึงกูกูกูไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมองแตก
เรียบร้อย ไว้อะไรให้ลุงสิบวิ
โอ้โห
ไว้อะไรให้ลุงสิบวิ
ไหนวะ
ไม่ตายผมทัน
เนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
อ่าแล้วดูว่าตายไปอ่ามาแล้วมาแล้ว
ผมทิ้งไว้หน้าบ้านเดี๋ยวให้แม็กจัดการเก็บศพต่อ ล้างแค้นแทนลุงด้วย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 
โอ้โห
ไว้อะไรให้แม็กก่อนสิบวิ
โอ้ยอันนี้สวยเหมือนกันนะ สวยเหมือนกันนะ
ก็สวยดิลุงทิ้งเอาไว้เมื่อกี้
เออเออ
จะจะสวยมากเลยถ้ามันมีแบบของและของพวกอะไรมา drop ให้มิวเก็บดีๆกลัวที่ไหน
มิวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวมิวเดี๋ยวก็ตายห่าหรอก
นี่กลัว
เอาบอกเองนะ
<laughs>
ตายละ
<laughs>
กลัวที่ไหนเมื่อกี้ก็เพิ่งชุบมาใหม่ๆเลย
บอกเองนะ
ไม่เชื่อท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูได้นะครับเมื่อกี้นะครับกลัวที่ไหนครับนอนเงือบอยู่ครับ
<laughs> โอ้ยนี่ต่อให้อยู่ขั้นแรกเลยบันไดขั้นแรกเลยโอ้ จะไปหยองลงหอยอย่างนี้
อันนี้รอบนี้นะครับมิวไม่ตายผมไม่ยอมนะครับรอบนี้ครับ
เออเขาเลือกเดี๋ยวแค่ตัวพี่หนุ่มลองจัดการดูดิตัวอะไรได้
โอ้ยอย่าอย่า
เอ้ยเอ้ยรอบนี้มา
นั่นน่ะ
อย่าเปิด
มา
เกิดอยู่หลังบ้านนั่นน่ะวิ่งเลยน่ะ
วาร์ป
เออ
<laughs> ไอ้ตหลังมา
โอ้โหได้เว้ยชุดนี้ได้เว้ยชุดนี้มาเว้ยอย่ามี
ขึ้นมา
archer มัน archer มาทำมะเขืออะไรอะ
พูดปุ๊บมาปั๊บ
archer มาเว้ยได้เว้ยได้ได้โห
อุ้ย
ผมนี่
archer ดักอีก ดักซ้ายดักขวา
บัฟเอเอบีเลยอะเอบีรอเลยอะ
มาปูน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 ต่อรถไฟมารถไฟ
รถไฟต่อรถไฟด้วยนะ
อ่าเห็นออกวิ่งอยู่หลังบ้านนั่นน่ะ
มาแล้ว มา
โอ้
เออ
มามา
ยเอบีรอแล้วผมอะ
มาเร็ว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 เข้าแล้วสามสองโอ้โห
วิ่งแล้วเนี่ย
archer ดักหน้าตัดหน้าตัดหน้าทำไมไม่ไม่อย่าไว้อะไร
โอ้ยเยอะเยอะ
โอ้
ลุง
เยอะจริง
โห
เออ
ไว้อะไรให้ลุงเนส
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออไว้ลุงเนส ตายว่ะ ลุงเนสตายว่ะเอ้ยผมรอดว่ะลุง
เอ้ยภารกิจนี้เพื่อชาติจริงว่ะ
กูไม่อยากจะคุย เอ้ยผมไม่อยากจะคุยอ่ะ
อะไรตลาดชีพเพื่อชาติ
ดูดิดูดิไม่อยากจะคุย
เอ้ยเอ้ย
<laughs>
รอด
มิวข้างๆมิวอ่ะ
อะไรข้างผมไม่มี
เป็นบั๊กบั๊กอ่ะบั๊กอ่ะ
รัก
นี่
อุ้ยอุ้ยค้างอุ้ย
แม็กแม็กแม็ก
มิว มิวว่าจะโดนธนูยิงตายเนี่ยดูทรง มานี่เดี๋ยวมึงมานี่เลย
ชิวแบบแบบลงมาเก็บชิวอะ ไม่ชิวแล้วว่ะไม่ชิวแล้วว่ะเราส่งตัวเนี่ย สายเทศบาลยังผมแบบ ตอนมีออกเยอะแค่ไหนผมก็ต้องลงมาเก็บให้ได้เว้ยเป็นสายเทศบาล
ล้างแค้นเว้ย เรามาใหม่เว้ย
ปล่อยปล่อยตัวนี้ไม่ให้ปล่อยตัวนี้กลัว
แค้นนี้เราต้องชำระ
โอ้โหนี่ตีโชว์เลยเห็นไหมตีตายด้วยวันเนี้ย
คนละ
โอ้ย
มิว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 มานี่มิว
ไปไหน
อุ้ยเชี่ยกับดัก ลุงลุงติดกับดัก
Happy birthday to you
เอ ทูยู
โอ้ยรอบนี้มาเว้ยรอบนี้มาเว้ยรอบนี้ได้เว้ยดูดูดูด้วยดูด้วยรอบนี้ แม่งเบื่อว่ะเวลาพอได้แบบได้คั่วคั่วมาแล้วแม่งเจอ archer ตักหน้าเนี่ย
ติดกับดัก
อาเชอร์แบบยิงยิงรอ
ต้องต้องใช้อาชีพแอดลากอาชีพที่มันฟรีเยอะๆอ่ะจะมีโอกาสดีดีกว่า
อ๋อ ตีเยอะๆใช่ไหมโอเคได้ได้ได้เอ้ยได้อยู่วะโอ้โห archer ดักกูสองตัวกูรอดไหมเนี่ยไม่รอดไม่รอดรอดกูเก่งเว้ย
โอ้ถึงหน้าบ้านตายนะ
ถึงเนี่ยมาตายกลาง
อย่าอย่าพูดอย่าพูด
แบบเดินเดินมาแล้วอาเชอร์ยิงแอะ
กำลังจะหล่อเลยสักพักแอะ
ตรงบันไดเงี้ยโอ้เจ็บเลย
archer แม่งยิงแบบธนูมันไกลอ่ะคือตอนแรกไม่โดนเว้ยพอธนูมันพุ่งมาพิ้วเจือ ธนูปักที่หัวเข่าเลยอ่ะ
ตายคาบ้านตายหน้าบ้านเลย
มาแล้วมาแล้วตามแล้วอันนี้แน่นอันเนี้ยอันเนี้ยขับแก้วสาม สองหนึ่งเข้าแล้ว อัดนะครับอัดนะครับ
โอ้โห
อัดนะครับผมหยุดนี่คือผมเริ่มครับ
ต
อุ้ย
อย่า
าย
เอ่อเลเวลเอ้ย
คุยรอบนี้
เฮ้ยต้องพูดหรอ
รอบนี้
level up
รอบ
ลูออบ
ลุงเนสมาเจอผมก่อนถ้าอันนั้นเสร็จแล้วว่า
เป็ดอะไรยังแข็งอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้โห
อ้าวเหลือหนึ่ง
โอ้โห
ผมรีบแข่งก่อน
ตาย
อันนี้คุณภาพไหนแม็ก
หนึ่งนาทีเลย
เทศบาลอย่างผมก็เป็นอย่างนี
ไปช่วยแม็กก่อน ไปช่วยแม็กก่อน้แม็กปีปอปีปอปีปอ
เลือดเหลือเจ็ดร้อยเลือดแดงแล้วเลือดแดงแล้ว
เฮ้ยสนใจมันสนใจมาเดินเล่นอย่างมิวอะ
เดี๋ยววะเดี๋ยว
เทศบาล
เลือดแดง
วะแม็ก
อย่าง
แล้ว
แม็กแม็กแม็ก
ผมก็
เลือดแดงแล้ว
เอ้ยหิวก่อนหิวไม่ทันหิว
เป็นอย่างนี้
ไปไม่ได้
หิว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 ไอ้ยังมึงจะเดินหนีหิวทำเขืออะไรเรา
เร็วเร็ว
โอ้ยโชคร้ายไม่มีกล้องไว้อยู่ฝั่งนู้นอะถ้ามีนะ
ไอ้ของจะเต็มมาเดี๋ยวเตรียมเอาตัวนี้เดี๋ยวเตรียมเอาตัวนี้ก่อน
มาแล้วเข้าแล้วเข้าบ้านแล้วท่าน โอเค
เอื้อเอื้อเอื้อใครอัพมั่งอัพเรื่องเท่าไหร่นะพิมพ์
ผมห้าเก้า
หกสิบครับ
ผมหกสองแล้วครับหกสองแล้ว
นี่กูมีตัวเทศบาลมาแล้ว
โอเค
<laughs> ตัวเทศบาลรอแล้ว
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้พักไว้แค่นี้ก่อน
โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเวลอีกที่หนึ่งเสียวกว่านี้
เฮ้ยขอชุดนึงขอชุดนึงขอชุดสุดท้ายชุดสุดท้ายได้ไหมไอ้นุ๊กเป็นหนุ่ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาเสียว
ขอชุดนึงขอชุดนึงชุดใหญ่ เอ็ม เค ชุดใหญ่ชุดเนี้ย มาแล้วมาแล้ว
เทศบาลขึ้นเทศบาลเทศบาลเอ้ยเก็บของ
มาแล้ว
เฮ้ย
ก่อนดีเฮ้ยเออ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สบาล อย่างฉันโดเป็นโอเชียโอ้
รวบรวมมาแล้วก่อก่อวอร์ดมาแล้ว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 นี่มามาที่มา เออเออได้ได้ได้ชุดชุดชุดกลางอยู่ตอนนี้ชุดกลางอยู่ กำลังรวบรวมให้เป็นชุดใหญ่ มา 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 เอาแล้วได้แล้วชุดเกือบจะใหญ่แล้ว ขอ
ผมว่าไม่กระลุงนี่ว่า เดี๋ยว
อะไรนะ
หกล้มตาย
แล้วหนูจิ้งจกล้มตาย
มันไม่มีพลังงานมันเลยเยอะเยอะตอนตอนเนี้ยตอนแรกมันมีคนลากเยอะตอนนี้เอาหูเอา archer สองตัวกูว่าไม่รอด เอือครึ่งแดงแดงบินเอือตายเสียใจด้วย
เฮ้ยเฮ้ยผม
เน่
<laughs>
ผมลากลากมาอย่างเยอะผมว่าแล้ว
พอละถ้างั้นถ้างั้นตายยอม
ผมตาย เฮ้ยยังไม่ยอมผมยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมไหนๆก็สุดท้ายแล้วอย่าเพิ่ง จึ๊ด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  จึ๊ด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 โอ้ย
ชุดนี้มีคนลากตัดหน้า นี้ สิบสิบตัวได้ ไม่ถึงมั้ง
อ่ะเอาอาโคมาช่วยตัวแล้วกันตรงนี้
อ้าว
อืมลุงนี่ผมสายแท้งสองตัวไม่ต้องห่วง
สายแทงใช่ไหมไอสัตว์นี่มึงโดนไม้ผีมึงจะแทงไหมมาดูนะ
เฮ้ยลุงลุงอย่าหักลุงตังตังนั้นตังทั้งนั้น
ไม่เป็นไรลุงรวย
โอ้ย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 
โอ้โห
มาเว้ยมาเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหแน่น
มาเว้ย
โอ้ยได้ว่ะโอ้ยได้ว่ะ
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยโอ้โหจับเลย นี่ดูเปรี้ยวด้วยโอเคทุบนี่แน่
โอ้ยอย่างเดียว
เอาอัพพอดีเลยไป กลับ
ป่ะโอ้
ไปเปิดวาร์ปกลับพอดีพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ
ยเทศบาลอย่างผมก็เป็นอย่างนี้
เปิดแล้วนะวาร์ปนะไม่เข้ากลับบ้านไม่ได้นะครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ยลุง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 
ฮิลลิ่ง
เอือเอือเอือวิ่งวิ่ง
เอ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เย้
ลุง
ปิด
ผมลุง
ประตูวาร์ปจะปิดในบัดดาลไอวิวไอวิวอดกลับบ้าน
อ่ะ ลุงลุงลุงแป๊บแป๊บตรงอันนี้ค้างเออจะจะอ่ะ
เอือ เอือ เอือเอือเอือไอแม็กไปยังไปยัง
หนึ่งคนหนึ่งฉันก็เป็นอย่างนี้
โอเคครับ โอเคครับมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับวันนี้นะครับโอเคนะครับ
ไอ้ยไปยืนเรียงก่อนเลย
ขอบคุณที่ติดตามคลิปทุกคนเลยนะครับผม
นี่เกือบ
กับ game เทพกันได้นะครับ
สิบสาม
ติดติดตาม
เออ
เอาเรามาเต้นแอโรบิกเลยครับไอ้เต้นแบบแบบ wave อะแบบ wave ต่อดี wave wave อะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงลุงกำลังเลี้ยวของให้ตัวอีกตัวนึงอยู่
กดกดกดทิปเนี่ยกดนั่งอะเนี่ยแล้วก็ทำเป็น wave อะอ่าทีละคนเอาให้มันเป็น wave ดิมันไม่ใช่
ลุงลุงลุงแป๊บนึงลุงผมขายของอยู่
wave นะ บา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 นานะ
เอาเบาไปนะ
บานะบาบานานะโอเรโด โอเดโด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 เด เองต้องขึ้นขึ้นลงลงดิเอาใหม่ใหม่อย่าเพิ่ง แม็กอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันต้องสลับกันขึ้นลงอย่างนี้ดิเออเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลุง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 ต้องเข้าใจว่าผมมีสองตัวไง
เออเออเออนั่งก่อนมิวมิวนั่งก่อนตัวตัวตัวอาโคมิวนั่งก่อนดิ
ตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยว
ตัวไอ้แม็กแม็กมาแทนไอ้เจ้ามิวดิเอาแทนตรงรูอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แทนตรงรูว่างดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูนะต่อคิวกันเต็มอ่ะคอยดูอ่ะรอ
อ่ะ
แต่มาแล้วมาเอาแล้วแม็กเข้ามานั่งก่อนดิเข้ามานั่งตรงรูเข้ามานั่งรูอ่ะ
นานานา นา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 
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวอาโคนั่งก่อนอาโคมิวนั่งก่อนเออสลับกันนั่งนะหนึ่งสองสาม มิวลุกเออที่เป็นจังหวะดีตึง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 
ก็ไม่ทันเลย
อ้าว
เอานั่งทีละหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ละหนึ่งสองสามแล้ววนมาหนึ่งใหม่นั่งหมด นั่งนั่งหมดแล้วยืนยืนยืนแล้วนั่งเอออย่างเงี้ยแล้วมิวก็ยืนยืนไอ้ไม่ใช่แม็กไอ้
อ่ะ
junior ยืนจูยืนมิวยืน แล้วก็นั่ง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 ยืนยืนยืนอย่างเงี้ยสลับไปเออ
อ้าวคนผิด
อ้าวอ้าวรีบรีบ
เอาอย่ามั่วดิเอาไปเอาไปดิเอาเอานั่งใหม่ก่อนนั่งใหม่ยืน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 นั่ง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 อ่ะเออยืน
อ่ะยืน
ยืนยืนยืนนั่ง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 ยืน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 นั่ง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 
อ้าวรีบรีบ
โอ้ ไปแล้ว หนุ่มเลิกแล้วเหรอหนุ่มหนุ่มไปแล้วเหรอ
ฮะ
โอเคขอบใจมากเพื่อนหนุ่ม
ไม่รู้
ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณหนุ่มนะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับ
เดี๋ยวผมตั้งขายของก่อน
วันนี้ไม่มีของอะไรน่าขายเลยผม
เดี๋ยวไปเดินซื้อนี่ให้แม็กด้วยเอ้ยอ่าแม็กเอาเสื้อกล้ามนั้นไปก่อนเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยนี่เดี๋ยวผมซื้อเสื้อกล้ามให้ junior
งั้นเดี๋ยวพี่ไปละพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ขอบคุณครับหนุ่มครับ
ครับ
ครับผมไปเหมือนกันตัดคลิปครับผม